วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ช้าบ้างก็ได้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันอีกครั้งกับ thirty minute podcast podcast ช่วยด้วยการก้าวไปต่อก็คือชี้ดาบ podcast แบบ สิบสาม นาที ซึ่งเราก็จะมาคุยผ่านการ์ดแบบเนี้ย เหมือนทุกๆครั้งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้การ์ดมาจากน้องอีกคนหนึ่งอีกแล้ว ซึ่งหลายๆคนที่ทักผมมาเนี่ยก็น่าจะ คือผมบอกเขาแล้วแหละว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากให้พี่พูดเนี่ยเดี๋ยวส่งมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองพูดให้ว่ามันจะได้หรือเปล่า ก็น้องคนนี้ที่ส่งการ์ดนี้มาจริงๆก็ไม่ได้เป็นคำพูดนี้หรอก แต่ว่าเขาน่าจะกำลังอยู่ในช่วงที่มันยากอะไรบางอย่าง เขาบอกผมว่า ช่วงนี้ รายได้ที่เขาเคยทำได้มันลดลงหมดเลย แล้ว มัน รู้สึก เหนื่อย รู้สึกแบบ หมดไฟ แบบไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เขาก็เลย ทักมาแล้วบอกว่าเออพี่ เออช่วยช่วยพูดการ์ดที่มันเกี่ยวกับสิ่งนี้ให้หน่อย ก็ thirteen minutes วันนี้ก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้ครับ ก็ผมก็จะบอกว่า เข้าใจว่ะ เข้าใจเลย <laughs> เรื่องเรื่อง การที่เราจะต้องไปให้เร็วในโลกทุกวันนี้ และ ผมก็เรียนรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีตั้งแต่ ช่วงโควิดเอางี้ดีกว่า ผมคิดว่าทุกคนที่ อยู่ในโลกเนี้ยโลกทุนนิยมเนี่ยเรา หลังๆมาเราจะเริ่มรู้สึกว่าตั้งแต่เรียนจบเอางี้ดีกว่า เราจะเริ่ม รู้สึกว่าเราถูกบังคับให้ต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆ ใช่ไหม ตั้งแต่เรียนจบคุณก็ต้องหางานทำเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันโดนเปรียบเทียบจาก คนอื่นๆในสังคมหรือเปล่าเพื่อนเราทำได้แล้วสิ่งนั้นก็ สิ่งนั้นก็ยิ่งเป็น ตัวที่บังคับไกลๆว่าเออฉะนั้นน่ะคุณก็ต้องไปเหมือนกัน การในยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ <laughs> ทำให้พวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเองเราไม่ได้ตาม pace ของตัวเองอะจำคำว่า pace ของตัวเองไว้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูด ว่ามันสำคัญยังไง เราเนี่ยตามความเร็วที่เราเปรียบเทียบกับผู้คน รอบตัว ไม่ว่าใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จเร็วซึ่งเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าการที่เขา อวดเราในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน มันมีตัวช่วยอะไรบ้างหรือมันมีความจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์เพราะหลายคนก็อาจจะแสดงสิ่งที่อยากให้คุณเห็นเพื่ออะไรสักอย่าง ในจิตใจของเขาก็ได้บางคนอาจจะทำสิ่งนั้นเพื่อ เพื่อ พิสูจน์อะไร ต่างๆเป็นของตัวเองอ่ะเพราะแต่ละคนต่างมีปัญหาเหล่านั้นอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้เนี่ย พอเราอยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กและ ข่าวหรืออะไรก็ตามยิ่งยุคนี้ที่พูดทุกวันเลยอ่ะตั้งแต่ยุคตั้งแต่สิบปีที่แล้วเราจะพูดเรื่องอะไรนะ อ่า แอปเดียวที่จ่ายเอ้ยทำได้ทุกอย่างเนาะแต่ว่ายุคนี้จบไปละยุคยุคยุคที่แอปเดียวทำได้ทุกอย่างจบไปละ อ่ายุคนี้ก็เป็นยุค เอ ไอ ใช่ไหมก่อนหน้ายุค เอ ไอ ก็เป็นยุคที่ อ่าทุกคนทำธุรกิจออนไลน์ แล้วเราก็จะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเต็มไปหมด แล้วเราก็ตั้งคำถามว่าเออแล้วกูล่ะเมื่อไหร่ ซึ่ง ยิ่งยุค เอ ไอ หรือยุคที่ TikTok เกิดขึ้นก่อนทุกวันนี้เนี่ย มันยิ่งเร็วกว่าเดิมจากที่เราเคยทำ YouTube แล้วคนมาดูช่องเราเป็นสิบนาทีสิบห้านาทีขึ้นตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามวิ <laughs> ผมเนี่ย เป็นนักเขียน ผมเนี่ยเจอปัญหานี้แบบ หนักมากเลยเพราะว่า เราไม่สามารถทำงานเขียนเนี่ยได้เร็วขึ้นได้ มันไม่สามารถทำตอบรับโลกที่เร็วขึ้นได้ฉะนั้นเนี่ยผมจะมีคำถาม เนี้ยตั้งแต่แรกๆเลยว่าเมื่อโลกเร็วขึ้นเราต้องเร็วตามด้วยไหม แล้ว แล้วเราจะเร็วไปไหนใช่ไหมผมผมมีช่วงที่เครียดแล้วก็ exhaust ไปเลยตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดที่ พอทุกคนเร็วแล้วเราอยู่อยู่ในสื่อที่ไม่สามารถเร็วได้อย่างแน่นอนผมเขียนหนังสืออย่างเร็วที่สุดก็คือหกเดือนอย่างเร็วที่สุดเลยนะ เร็วกว่านั้นผมก็รู้สึกว่า ไม่อยากทำให้ใครอ่านแล้วอ่ะมันมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีได้แหละแต่ว่า เออผมรู้สึกว่าผมอยากจะอยู่กับมันมากกว่านั้น ก่อนที่จะส่งออกมา ฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะ suffer กับการที่โลกมันเร็วขึ้นตอนแรก Facebook แล้วก็มา YouTube ใช่ไหม YouTube ก็เร็วนะ แล้วมา TikTok อะไรเงี้ย จนวันหนึ่งผม ก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะตาม เพจของตัวเองใน โลกที่มันเร็วแบบเนี้ย ซึ่งตอนนั้นเป็นสมมุติฐานที่ผมยังไม่ได้คำตอบนะผมก็ แต่ผมรู้ว่าข้อจำกัดของผมคือผมไม่สามารถเร็วได้ ผมก็จะต้อง เหมือนแบบ ก็ต้องตามเพจตัวเองเพราะว่า มันทำอย่างอื่นไม่ได้ แล้วในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ พบคำตอบอะไรบางอย่าง เชื่อไหมว่าในปีหลังๆเนี่ยครับผม ทำงานอยู่ในวงการหนังสือเนาะแล้วก็ ส่วนตัวเนี่ยเป็นเลขาธิการสมาคมผู้จัดพิมพ์ด้วย แล้วผมก็จะเห็น insight อะไรบางอย่าง ท่ามกลางโลกที่มันเร็วแบบนี้ ผมพบว่า ในโลกที่ทุกคนเร็วขึ้น ผู้คนช้าลง และอยากช้าลงมากกว่าเดิม ไม่รู้กี่เท่า ผมเห็นอัตราการเติบโตของเด็กที่กลับมาอ่านหนังสือเยอะมาก หลายคนที่ไม่ได้อ่านหนังสืออ่ะจะเซอร์ไพรส์กับข้อมูลนี้มาก ผมเป็นคนทำทำวิจัยเรื่องเนี่ยการอ่านหนังสือแล้วผมมีตัวเลขสิ่งนี้ชัดเจนผมเห็นว่า คนที่มางานหนังสือในยุคใหม่เนี่ยครับไม่ใช่คน Gen Y นะ อันนี้ผมพูดจริง ไม่ใช่คน Gen ที่สูงขึ้นกว่า Gen Y ด้วย เป็น Gen Z แล้วก็ Gen Alpha อันจริงผมไม่ได้ล้อเล่น จริงๆ คุณเนี่ยเข้าใจว่าโลกมันหมุนไปเร็วแล้วเด็กก็จะไม่ไม่อ่านใช่ไหม แต่ผมว่า <coughs> มนุษย์มันมีเพจของมันที่อาจจะถูกตั้งเซตโปรแกรม สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นหุ่นยนต์อะไรก็ตามเนี่ยมันมีมันมีเพจที่ที่มันถูกตั้งเป็นมาตรฐานในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว ไม่งั้นจังหวะการหายใจของเราก็คงจะต้องเร็วขึ้นไปแล้วถูกต้องไหมผมพูดแค่หลักชีววิทยาเบื้องต้นที่เป็นตรรกะบางอย่างเนาะสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราเร็วเกินไปเราเหนื่อยครับ แล้วเด็กทุกวันนี้เนี่ยเขาก็มี process การเรียนรู้ไม่ได้ต่างจากที่พวกเราเรียนรู้หรอก เพียงแต่ว่าข้อมูลมันมหาศาลมากๆ เมื่อมหาศาลมากๆ ใช่ว่าข้อมูลทุกอย่างมันจะจำเป็นกับชีวิตเขา เขาต้องเลือกที่จะทิ้งอะไรบางอย่าง แล้วการที่กลุ่มคนเหล่านี้มาอ่านหนังสือเนี่ยเขาตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า มันทำให้เขาได้ช้าลง และแทบจะเป็นสื่อเดียวเท่านั้นในโลกเนี่ยตอนเนี้ยที่มันยังอยู่ในเพจปกติของมนุษย์ อันนี้จริงๆเป็นเป็นข้อมูล ทีนี้เนี่ยพอเขาช้าลงเขาค้นพบอะไรบ้าง เขาค้นพบว่า เออ เขาได้ถามตัวเองมากขึ้น ได้อยู่กับหนังสือได้รีเฟล็กกับตัวเอง ได้เข้าใจกับตัวเองมากขึ้นเหมือนที่คนยุคก่อนเคยมีเวลา ก่อนที่เราจะมีอินเทอร์เน็ตแล้วต้องใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลาแล้วเห็นชีวิตของคนอื่นเร็วขนาดนี้เนี่ย เราเคยนั่งอยู่บ้าน และเราเคยมีการรอเอางี้ดีกว่า หลายคนทุกวันนี้ไม่เข้าใจคำว่ารอแล้ว ผมไม่รู้ว่าคำว่ารอเป็นศัพท์ที่บัญญัติอยู่ในโลกนี้อยู่หรือเปล่า แต่ว่า <coughs> ผมเนี่ยในฐานะนักเขียนเนี่ยพบว่าผมพบอะไรหลายๆอย่างจากช่วงเวลาที่เราต้องรอมากๆเลย แล้วทุกวันนี้เนี่ยเวลาเรารอเนี่ยเราไม่ได้รอ เราอยู่กับมือถือที่อยู่ข้างหน้าถูกต้องไหม แล้ว <coughs> มันก็ทำให้เราไปไหนไม่รู้ เราไม่ได้อยู่กับตัวเอง เราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เราไม่ได้สังเกตสิ่งที่มันควรจะได้สังเกต แล้วไอ้ความช้าแบบนั้นแหละจริงๆแล้วอ่ะ พอมันช้าลงอ่ะ มันทำให้เรารู้สึก เป็นตัวเองแล้วก็หนักแน่นกับอะไรบางอย่างมากขึ้น อย่างนั้นหลายคนไม่เชื่อผมลองไปลองดูได้ว่าเมื่อคุณรอแล้วคุณลองโฟกัสกับสิ่งรอบตัวของคุณสังเกตวิธีคนเดินสังเกตอ่ะการขายของทั่วไปนู่นนี่ไม่ใช่สิ่งที่มันถูก process แล้วอยู่ในมือถือ คุณจะพบว่า เฮ้ยมันมี มันมีจังหวะอะไรบางอย่างที่ เราเก็บได้ แล้วแล้วผมเชื่อว่าทุกๆคนที่รอเป็นหรือใช้ชีวิตกับการรอเนี่ย จะมีความสุขที่ ที่แล้วก็จะมีค้นพบปรัชญาอะไรบางอย่างในการใช้ชีวิต ด้วย คือเรื่องแรกเลยที่ผมจะพูดต่อในเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องของการที่น้องเขาเหนื่อยจากการที่ ทำงานหนักเกินไปหรือว่ามันไม่ได้รับตามสิ่งที่เขาต้องการนะ มันจะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าจังหวะ ผมเนี่ย เข้าใจสิ่งนี้มากๆและเพราะว่ามันผ่านช่วงเวลาที่เรา พยายามจะ เร็ว อย่างนี้ดีกว่า แต่พอเร็วตอนนั้นปุ๊บอะผมรู้เลยเครื่องผมพังผมจบแน่นอน ฉะนั้นเนี่ย พอโควิดเป็นต้นมาเนี่ยผม ผมไม่รีบละผมใช้จังหวะของตัวเอง ที่ถ้าทำได้ก็คือทำอะไรที่มันต้องทำก่อนก็ต้องทำอะไรที่ยังไม่ทำผมปล่อยไว้อย่างพอดแคสต์เนี่ย ผมได้ทำอีกทีก็ สามสี่ ปีหลังจากวันที่ผมซื้อไมค์ตัวนี้ ฉะนั้นเนี่ย แล้วพอผมมาทำตอนนี้ มันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกว่าเราพูดหลายๆอย่างได้ เรา เราได้เป็นตัวเองมากขึ้นแล้วผมเชื่อว่าผู้คน ฟังเราหรือว่าอยากจะ สื่อสารกับเราหรือว่าแม้กระทั่งเห็นผลงานศิลปะจากเราเนี่ย เขาสัมผัสถึงสิ่งนั้นได้ ฉะนั้นเนี่ยคำตอบในความเร็วของโลกนี้ ผมเชื่อว่าการตามเพจของตัวเองตามจังหวะของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะวิ่งไปเร็วแค่ไหนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดผมไปอ่านบทความที่ไหนมาไม่รู้เขาบอกว่าจริงๆไม่ใช่บทความด้วยน่าจะเป็น TikTok เนาะ แล้วผมเห็นด้วยกับสิ่งนี้มากๆก็คือเขาบอกว่า ทักษะที่เด็กปัจจุบันเนี้ยจำเป็นต้องมีที่สุดคือ การช้าให้เป็น โอ้ย อธิบายไม่ได้ด้วยนะ มันบอกได้อย่างเดียวว่าคุณจะต้องไปลองช้าดู แล้วเดี๋ยวมันจะรู้ว่า ช้ามันดียังไง ทุกวันนี้โลกไปเร็วถูกต้องไหม คนทุกคนบอกว่าคุณต้องทำอะไรที่มันเร็วขึ้น TikTok นู่นนี่ ท่านเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะผมเชื่อว่าไม่มีใครในโลกนี้อ่านหนังสืออีกแล้ว ชีวิตงานของผมตายไปแล้วเรียบร้อย แต่นี้เป็นปีที่สิบเอ็ดอ่ะผมก็ยังอยู่ได้ ฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องพูดอะไรถูกบางอย่างถูกต้องไหม ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ เฮ้ย ยังไม่ สิบสาม นาที ยังพูดได้ต่อ โอเค เฮ้ย ผมนึกว่าผมพูดนานเกินไปเนี่ย อ่ะ ตามธรรมเนียมของ thirty minute podcast นะครับ เราก็จะมาแนะนำหนังสือหนึ่งเล่ม ให้กับทุกคนตาม podcast ซึ่งผมก็จะแนะนำเรื่องที่มันซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้าง แต่มันจะเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เนื้อหา podcast ในวันนี้ และมันก็เป็นเล่มไหนไม่ได้นอกจาก thirteen years after ผมแนะนำเล่มนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าต้องแนะนำต่อเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่พูดถึงความเหนื่อยในโลกทุนนิยมที่ทุกอย่างมันเร็วขนาดนี้ แล้วตัวละครเจมที่ เนี่ย suffer กับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย กลับไปอเมริกาในงานแต่งงานของเพื่อน แล้ว เขาก็กลับไปสู่เส้นทางเก่าๆที่เขา เคยได้ใช้ชีวิต ตอนอายุ สิบหก สิบเจ็ด ที่เขาโดนจำกัดการใช้อินเทอร์เน็ตด้วย แล้ว แล้วเรื่องนี้คือน่าสนใจมากๆ เพราะว่า อ่ะ นอกจากเล่มนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ซาโตโกต้า สิบแปด บวก ผมขออนุญาต เนื่องจากว่าเรามีเวลา แนะนำ แต่ว่าเล่มนี้มันยังไม่เสร็จ พูดถึงความเร็วแล้ว ผมคิดว่าอยากให้ทุกคนได้อ่านเล่มนี้ ซึ่งมันก็น่าจะออกภายในประมาณสักเดือนสองเดือนนี้อย่างแน่นอน เพราะผมกำลังจะปิดเล่มในเร็วๆนี้แล้วครับ มันเป็นเรื่องราวของเจมส์ที่กลับไป อเมริกา ในวัย ยี่สิบ นิดๆ ในโลกที่กำลังเริ่มต้นมีอินเทอร์เน็ต แล้ว เจมส์เนี่ยเป็นคนที่ ค้นพบความช้า ดีกว่า เรียกเรียกแบบว่าแบบนี้ เจมส์ปฏิเสธการใช้มือถือตั้งแต่ในยุคที่ทุกคนเริ่มใช้เนาะ มันทำให้เจมส์ค้นพบอะไรบางอย่างที่ โอ้โห มัน มันดีต่อเขาแล้วก็ ยังดีกับเขาถึงทุกวันนี้ แล้วทำให้เขารู้ตัวเลยว่าการที่ได้อยู่กับตัวเองผ่านเส้นทางที่คุณไม่รู้ว่าไปที่ไหน แล้วมันไม่มีอะไรเลยที่ทำให้คุณน่ะติดต่อใครได้ แทนที่คุณจะกลัวนะ มันกลับไปทำให้คุณสงบ แต่เล่มนี้เนี่ย มันสงบแค่เริ่มต้น เพราะมันเป็นหนังสือที่มีสีแบบเนี้ย มันจะพูดถึงความว้าวุ่นในชีวิตของคุณจากการที่คุณ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้ตามเพจของตัวเอง แล้วก็โดนฮอร์โมนทุกอย่างหรือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยหลอมคุณไปเพื่อ จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณไม่ได้อยากจะเป็นอะ แต่มันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนโดนแบบนี้กันทุกวันในทุกๆวันนี้ หลายคนอ่านเล่มนี้ก็น่าจะสงบขึ้น และผมก็ คิดว่าหลายคนก็น่าจะชอบ แต่ว่าผมจะไม่ขายเล่มนี้ที่ร้านนะครับ ก็จะมีแค่สั่งออนไลน์ และที่สำคัญก็คือมันชื่อว่า สามสิบแปด บวกครับ คนที่จะซื้อซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ย คุณต้องอายุ สิบแปด บวก ขึ้นเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน ชี้ดาบpodcast วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ